เมื่อประมาณ สอง ปีก่อนเนี่ยผมเลิกติดตามข่าวแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมกดซ่อนข่าวในทุกที่ที่มันขึ้นมาได้ กดบล็อกทุก account ข่าวบนทุกโซเชียลที่ผมมี ถึงแม้ในตอนแรกผมจะไม่ใช่คนที่ติดตามข่าวอยู่แล้วก็เถอะ แต่ว่ามันก็มีหลายเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจเลิกดูข่าวแบบจริงจังไปเลยหนึ่งเลยเนี่ยคือผมรู้สึกว่าข่าวสมัยเนี้ยมันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ข่าวดารามีแฟนมีลูกคบซ้อนอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าผมจะรู้ชีวิตเขาไปทำไม หรือพวกดราม่าอะไรเงี้ยผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสองเนี่ยคือผมรู้สึกว่าข่าวส่วนใหญ่ครับมันมีแต่ข่าวที่เป็นเรื่องลบๆเรื่อง negative negative ไม่เป็นข่าวฆ่ารันฟันแทงก็เป็นข่าวที่มันยุยงปลุกปั่นหรือไม่ก็เป็นข่าวที่มันน่าหดหู่ใจมากๆไปเลยแล้วเวลาผมบังเอิญไปเจอข่าวพวกเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้พลังงานลบจากข่าวพวกนี้ไปด้วยสามคือผมรู้สึกว่าข่าวอ่ะมันช้าคือถ้าเป็นในโซเชียลมีเดียโอเคมันอาจจะเร็วแหละแต่ว่าข่าวมันก็จะไม่ได้มาจากคนที่ต้องเป็นคนทำข่าวอยู่ดีส่วนใหญ่ข่าวที่มันเร็วๆในโซเชียลมีเดียครับมันก็จะมาจากคนที่เป็นต้นเรื่องหรือไม่ก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งผมก็จะไม่ได้บอกนะครับว่าความช้าเนี่ยมันเป็นความผิดของคนทำข่าวเพราะว่ายังไงคนทำข่าวมันไม่มีทางเร็วกว่าคนที่มันอยู่ในเหตุการณ์คนที่เป็นต้นเรื่องอยู่แล้วแหละแต่ก็นั่นแหละมันเลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งไงที่ผมไม่จำเป็นต้องรับรู้ข่าวจากคนที่เขาเป็นคนทำข่าวก็ได้ซึ่งหลังจากที่ผมเลิกดูข่าวมาสองปีเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้ข้อดีข้อเสียของการที่เป็นคนไม่รับรู้ข่าวสารอะไรจากโลกภายนอกเลยคลิปนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าผมได้เรียนรู้อะไรบ้าง หนึ่งเลยเนี่ยคือผมรู้สึกว่าสุขภาพจิตผมดีขึ้นเยอะอย่างที่บอกไปว่าข่าวส่วนใหญ่ที่ผมเจอส่วนใหญ่มันจะเป็นข่าวลบๆ negative negative พอเห็นข่าวพวกนี้บ่อยๆอะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามผมรู้สึกว่าผมซึมซับความ negative อะมาจากข่าวพวกนี้ด้วยซึ่งผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของคนที่เขาทำข่าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าข่าวลบๆอะส่วนใหญ่ engagement มันจะค่อนข้างดีอยู่แล้วทีเนี้ยถ้ามองในมุมของอัลกอริทึมอะครับอัลกอริทึมอะมันเห็นว่าข่าวพวกเนี้ย engagement ดีมันก็จะคิดว่าคนสนใจเยอะมันก็จะดันข่าวลบๆแบบเนี้ยให้คนเห็นเยอะเข้าไปอีกมันเลยทำให้บนหน้าฟีดของผมแล้วก็คุณมีแต่ข่าวลบๆขึ้นมาแต่ว่าความแย่มันยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่าถ้าคุณลองนึกดูดีๆข่าวอ่ะมันก็เป็นคอนเทนต์รูปแบบหนึ่งถ้าข่าวลบๆอะครับมันได้ engagement ดีใช่ไหมมันก็ยิ่งเป็นแรงจูงใจให้กับคนที่ทำข่าวเฉพาะกลุ่มที่สนใจแต่ engagement ไม่ได้สนใจจะให้ประโยชน์กับคนดูอย่างเงี้ยทำข่าวลบๆขึ้นมาอีกมันก็จะเกิดเป็นวงจรความ negative ขึ้นมาซึ่งถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณเป็นคนทำข่าวไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์สายข่าวหรือว่าเป็นสำนักงานข่าวก็ตามแล้วเป้าหมายของคุณอ่ะคือการให้ประโยชน์กับคนดูมากที่สุดเงี้ยก็ผมดีใจมากๆที่ยังมีกลุ่มคนแบบนี้อยู่ก็ขอบคุณนะครับทีเนี้ยถึงแม้ว่าผมอ่ะจะไม่ได้กดเข้าไปอ่านเนื้อหาในข่าวเลยก็ตามเวลาเจอข่าวลบๆเนี่ยแต่ว่าการที่มันเห็นภาพปกข่าวหรือว่าคำพาดหัวข่าวบ่อยๆเข้ามันทำให้ผมเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิดแต่เรื่องลบๆเงี้ยระแวงวิตกกังวลหรือว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนง่ายเวลาพูดถึงบางประเด็นซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่เพราะว่าข่าวลบๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆด้วยแต่ว่าผมก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิมอะว่าเออข่าวลบๆอะมันก็มีผลส่วนหนึ่งเหมือนกันแล้วสุดท้ายอ่ะผมก็ไปเป็นพลังงานลบให้กับคนอื่นๆต่อซึ่งผมไม่โอเคเลยผมก็เลยแก้ที่ตัวเองนี่แหละโดยการเลิกดูข่าวไปทีนี้คำถามก็คือหลังจากที่ผมเลิกดูข่าวไปแล้วเนี่ยถามว่าโลกผมมันสวยขึ้นมาเลยไหมมันสดใสขึ้นมาเลยไหม ถ้าไม่รับความสดใสจากแฟนเนี่ยนะครับก็บอกตรงๆว่าการเลิกดูข่าวมันไม่ได้ทำให้โลกของผมสดใสขึ้นมาหรือว่าโลกสวยขึ้นมาเป็นทุ่งลาเวนเดอร์หรอกมันไม่ใช่ว่าพอเรื่องลบๆมันหายไปแล้วทุกอย่างมันกลายเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ไปเลยแต่ที่แน่ๆมันทำให้สุขภาพจิตผมดีขึ้นผมรู้สึกว่าผมอยู่กับปัจจุบันได้ดีมากขึ้นไม่ได้วิตกกังวลกับสิ่งที่มันอยู่ในจินตนาการคือบางคนเวลาดูข่าวแล้วมันก็จะมีความแบบจินตนาการว่าแบบเอ้ยมันจะเกิดกับเราไหมจะเป็นแบบนั้นไหมจะเป็นแบบนี้ไหมอย่างของผมเนี่ยคือพอเลิกดูไปแล้วมันไม่ได้หวาดระแวงกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเหมือนเดิมแล้วอะแบบเดินไปซื้อข้าวเงี้ยไม่ต้องมาคอยระแวงว่าเฮ้ยเอามีดมาแทงเราเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดอะไรเลยนะคือเราก็ยังมีสติอยู่อยู่ในระดับที่พอดีอะแบบว่าโอเคเราก็รู้ว่าสิ่งรอบตัวมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยใครมาแทงเราอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแล้วสุขภาพจิตผมมันดีขึ้นแบบที่สัมผัสได้เลยแต่คำถามที่มันสำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือพอผมเลิกดูข่าวไปหมดแล้วไม่ติดตามข่าวอะไรจากโลกภายนอกแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญจริงๆเนี่ยผมรู้เรื่องอะไรกับเขาบ้างไหมคำตอบเนี่ยมันอยู่ในเรื่องที่สองที่ผมได้รู้นั่นก็คือข่าวที่สำคัญจริงๆอ่ะมันจะมาหาคุณเองอันที่จริงตอนที่ผมเจอประโยคเนี่ยครั้งแรกอ่ะมันเป็นเหมือนหลอดไฟติดในหัวผมเลยแล้วมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ผมตัดสินใจเลิกดูข่าวจริงๆจังๆไปเลยละกันผมไปเจอประโยคนี้มาจากหนังสือที่ผมเคยอ่านคือ The Four Hour Work Week ประโยคนี้มันอยู่ในบทของการ diet แต่ว่ามันไม่ใช่การ diet แบบลดอาหารที่เรากินนะครับมันคือการ diet ลดข้อมูลข่าวสารที่เราเสพเขาบอกว่าทุกวันนี้เราได้รับข้อมูลข่าวสารเยอะมากจากทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยแต่ประเด็นก็คือข้อมูลข่าวสารพวกนี้นะครับส่วนใหญ่อะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคุณเลยไม่ได้จำเป็นอะไรกับคุณเลยแถมมันทำให้คุณเสียเวลาไปนั่งอ่านอีกอย่างเช่นข่าวดารามีแฟนคบซ้อนเลิกกับแฟนมีลูกอะไรเงี้ยคือแบบผมไม่รู้ว่าผมจะรู้ไปทำไมซึ่งอันที่จริงอ่ะผมเดานะว่าคนที่เขาเป็นดาราเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นมารับรู้อะไรกับชีวิตเขามากเหมือนกันเขาอาจจะลงในโซเชียลให้เฉพาะคนในโซเชียลของเขารู้แต่ก็มันก็มีคนเอาเขาไปทำข่าวอยู่ดีหรือพวกดราม่าอะไรเงี้ยก็เหมือนกันผมไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากดราม่าเลยนะครับไม่ว่าจะดราม่าในวงการไหนก็ตามแล้วประเด็นคือข่าว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเจอมันเป็นแบบเนี้ยมันมีข่าวแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ผมควรจะรู้แล้วก็มีประโยชน์กับผมจริงๆแต่คำถามก็คือถ้าผมเลิกดูข่าวไปทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วผมจะรู้จักข่าวไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นได้ยังไงคำตอบก็คือถ้าข่าวนั้นนะครับมันสำคัญจริงๆมันจำเป็นจริงๆอะนะคนเขาจะพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะกรณีนึงอีกกรณีนึงคือเพื่อนที่อยู่ในวงการเดียวกันหรือว่าอยู่ในเรื่องที่ผมสนใจอะไรเงี้ยเขาก็จะมาพูดอ่ะแฟนผมก็จะพูดแม่ก็จะส่งมาให้ดูโอเคแหละผมอาจจะไม่ใช่คนแรกที่รับรู้ข่าวสารพวกนี้แต่ว่าผมก็ทันเหตุการณ์หรือว่าข่าวที่ผมจำเป็นต้องรู้จริงๆอ่ะตลอดสุดท้ายผมก็เลยได้รู้ว่าเออถ้าข่าวมันสำคัญจริงๆอ่ะมันก็จะมาหาผมเองแหละอีกอย่างนึงที่ผมได้รู้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถสอนอัลกอริทึมให้มันเลิกเอาข่าวลบๆพวกนี้มาให้คุณดูได้นะครับเพื่อ save สุขภาพจิตของตัวเองคือทุกวันนี้เราใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเรากดเข้าไปในแอปปุ๊บมันก็มีคอนเทนต์อะไรโผล่ขึ้นมาให้เราเต็มไปหมดโดยที่เรา ไม่ได้ตั้งใจจะเลือกด้วยซ้ำคือเข้าไปมันก็เห็นแล้วอะดังนั้นนะครับอันที่จริงแล้วคุณสามารถเลือกได้นะว่าจะให้ข่าวหรือว่าคอนเทนต์แบบไหนอะมันหายไปจากโซเชียลมีเดียของคุณบ้าง ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมทำเวลาผมเห็นข่าวขึ้นมาในทุกโซเชียลแพลตฟอร์มที่ผมมีเลย แล้วทุกแพลตฟอร์มมันจะคล้ายๆกัน คือเวลาคอนเทนต์มันโผล่ขึ้นมา มันจะมีปุ่มให้กดซ่อน ไม่ถูกใจ ไม่สนใจ เลิกแนะนำอะไรแบบเนี้ย คือถ้าคุณกดปุ่มพวกนี้บ่อยๆ กับข่าวหรือว่าคอนเทนต์ที่คุณไม่ชอบอะครับ หรือว่ามันเป็นพลังงานลบกับคุณอะอัลกอริทึมมันก็จะเรียนรู้ว่าคุณไม่ได้ชอบอะไรทำนองนี้นะครับ มันก็จะเลิกเอาข่าวลบๆมาให้คุณเห็นอีก มันก็โชว์แต่ข่าวหรือว่าคอนเทนต์ที่คุณสนใจมีประโยชน์กับคุณแทน ข่าวที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นพลังงานลบกับคุณอย่างเงี้ย มันก็จะหายไป ทีนี้ถ้าคุณสังเกตเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแต่ข้อดีอ่ะถ้ามันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหม ซึ่งข้อเสียของการเลิกดูข่าวที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ยก็คือ ไม่มีครับ ไม่มีเลย ผมยังไม่เจอข้อเสียอะไรของการเลิกดูข่าวเลย คือบางอย่างอ่ะผมอาจจะรู้ช้ากว่าคนอื่น แต่มันไม่ได้ช้าถึงขั้นแบบว่าไม่ทันแล้วอะครับ มันก็ยังทันอยู่ ผมก็ยังทันเหตุการณ์ตลอด ถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วผมก็ต้องรู้จริงๆ แล้วผมรู้สึกว่าเออพอมันเป็นแบบเนี้ยสุขภาพจิตดีขึ้นใช่ไหม แล้วมันทำให้ความคิดความอ่านหลายๆอย่างมันดีขึ้นตามไปด้วยหมดเลย แต่ผมยังไม่เจอข้อเสียเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ ผมว่ามันอาจจะมีแหละ แต่ว่าผมแค่ยังไม่เจอเฉยๆอะจากการเลิกดูมาสองปีอะแล้วผมที่ผมเจอเจอแต่ข้อดีอีกต่างหาก ก็ผมไม่ได้บอกนะว่าคุณต้องเลิกดูข่าวเหมือนกันกับผม ผมแค่มาแชร์สิ่งที่ผมลองทำเองเนี่ยแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีกับตัวเองอะให้คุณฟังเฉยๆ แต่ว่าถ้าคุณอยากลองเลิกดูข่าวเนี่ยก็ใช้วิธีสอนอัลกอริทึมแบบที่ผมบอกก็ได้ ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามัน save สุขภาพจิตได้ดียิ่งกว่าการเลิกดูข่าว มันก็คือการเลิกเล่นโซเชียลทำ social detox แหละ ซึ่งผมเคยทำคลิปแชร์วิธีลดการเล่นโซเชียลมีเดียของตัวเองให้เหลือวันละไม่ถึงชั่วโมงเอาไว้ ก็ถ้าคุณอยากลดการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยลองไปดูคลิปนั้นเป็นแนวทางได้